พี่น้องบัดนี้สาวรินก็มาที่ทำการชุมชนสาวรินกะ หลายมื้อหลายเว้นบ่ได้มาสรงน้ำเนาะค่ะก็เลยสิมาขอสรงน้ำพี่มาสรงน้ำกับหนู คนผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็มาสรงเนาะค่ะ ที่อยู่ในขันนะคะ เนี่ยอยู่ในขัน อ๋อพี่เอามาเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะพี่เขาผ่านมาก็มาส่งด้วยกันค่ะดีมากเลย นะคะ ใส่ให้เต็ม นี่ค่ะ กำลังจะส่งนะคะ เอาพี่อ่ะ ให้ฉ่ำเลยอ่ะ โมทนาสาธุด้วย พี่เพิ่นกำลังส่ง นะคะสาธุพี่ค่ะ ร่มเย็นเป็นสุขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองพระแม่ธรณีก็คุ้มครองนะพี่น้องขออนุญาตส่งท่านนะคะขออนุญาตนะคะ ขอให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนำสู่ครอบครัวของลูกนะคะ สาธุ ค่ะพี่น้องสงน้ำ สาธุ ปรารถนาแท้ๆปรารถนาเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี อย่าให้เจ็บให้ปวด ค่ะ ขอน้ำบนตักพระอาจารย์ขอน้ำบนตักเพื่อ ท่าน เจิมหน้าผากเนาะค่ะเป็นสิริมงคลน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในมือของ ท่านนะคะลูกขอเจิมหน้าผากเป็นสิริมงคลเนาะค่ะ ไปใส่ไก่มีแต่ผู้เมตตาเด้อค่ะ เมตตาสงสาร นี่แหละค่ะสงแล้วค่ะบัดนี้สาวรินก็จะปั่นจักรยานกลับบ้านเนาะค่ะบ่ไกลดอกค่ะใกล้ๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อน ขอให้คนในชุมชนฮักใคร่ปองดองกันเด้อค่ะขอให้ร้านค้าสาวรินมีแต่คนเมตตา สงสารเด้อค่ะ เก็บของเก็บขัน สาธุไปละค่ะพี่น้องมาก็จักรยานห้างค่ะเดี๋ยวจะปั่นจักรยานกลับร้านละค่ะบาดนี้จ้ะ เนาะค่ะสิเข้าครัวค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย